สวัสดีครับแชร์ทิกเที่ยวครับผมคลิปนี้มารีวิวหมึกหอมเกยตื้นพัทยาครับ
รับมาแล้วบัตรคิว ตอนนี้เราอยู่ที่หมึกหอมเกยตื้นพัทยานะ ก็เห็นเขามากินกันเยอะก็เลยมาลองดู แต่ว่า <laughs> มาเร็วไปหน่อย เขาเปิดบ่ายโมง เรามาเที่ยงคืน แต่ว่าก็อันดับแรกต้องไปรับบัตรคิวนะครับ แล้วก็ไปรอที่โต๊ะด้านในได้นะ ถึงแม้ว่ามาก่อนก็ไปรอที่นั้นได้ ก็คือเลือกโต๊ะได้เลยปะ เดี๋ยวเราจองเรียบร้อยเราไปนั่งรอที่ร้านดีกว่า ร้านก็จะเป็นไม่ใช่ห้องแอร์นะ ก็จะเป็นแบบว่ามีเพิงมีอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ลองเลือกดู แต่ก็จะมีพัดลมให้นะครับ เดี๋ยวลองไปนั่งรอในร้านดีกว่า ไป อ๋อเกิด
เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในร้านนะฮะ
นี่ไง
ไปกันนะครับ
อันนี้คือวิธีรับวิธี ใช่ ได้ นั่งรอได้
และนี่ก็คือเมนูอาหารของเขาครับ ก็จะมีพวกปลาไทยซาซิมิ ปลาหมึกอะไรพวกนี้นะครับเรียกได้ว่าน่ากินมากๆคีรับ
กุ้งลายเสือไม่ม
ระบบเพิ่งอัปเดตมา ตอนนี้จะมีกุ้งลายเสือเข้ามาสองไซส์ครับ แต่หอยจ้อไม่มีนะครับลูกค้า
โอ้ย
หลังจากนั้นครับเราต้องไปหยิบจาน ตะเกียบ น้ำจิ้มเอาเองนะครับ ซึ่งเขาจะจัดเป็นเซตๆไว้แบบนี้ฮะ
ผมราคาวัดไซส์ครับ แต่ละตัวไม่เกินห้าร้อยห้าสิบบาท
อ๋อได้ครับ เอาตัวหนึ่งครับ
ได้
สำหรับใครที่สั่งซาซิมิปลาหมึกนะครับ เขาจะให้เราเลือกเองนะครับ แล้วก็จะบอกราคาเราตอนนั้นด้วยว่าตัวเนี้ยกี่บาทกี่บาทนะฮะ แล้วก็จะมีทำสดให้เราดูด้วยนะครับ
ได้หมดเลยครับ เอาไม่ใหญ่มากก็ได้ครับ ลอง นี่
ราคาได้ ตัวนี้จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบบาท
ครับผม ครับ เอาเดี๋ยวไปทำตรงนู้นใช่ไหมฮะ
ใช่
นั่นนั่นครับ หอยมะระครับ เราก็สั่งเหมือนกันครับ โอ้โห เรียกได้ว่าแบบ มันดูในรูปแล้วมันน่าทานนะฮะ นี่ครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับจะเป็นหมึกสายนะ อันนี้เราไม่ได้สั่งนะ เราขอแอบขอขอเขาถ่าย <laughs> นี่ครับ กลับมาที่ปลาหมึกเราดีกว่าครับ นี่ฮะ ตัวนี้นี่ก็คือ สี่ร้อยห้าสิบ เลยนะ อย่างที่ผมบอกไปแล้วก็มันเยอะนะ เห็นอย่างเงี้ยมันเยอะนะครับ พอกินจริงๆอ่ะ เยอะฮะ เขาก็จะทำความสะอาดแล้วก็หั่นให้เรานะครับ จัดเรียงสวยงามฮะ นี่ครับ แบบนี้เลยฮะ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปเลยฮะ นี่ครับ ซาซิมิปลาไทยสามอย่างนะ ผมจำไม่ได้ว่ามีปลาอะไรบ้าง แล้วก็กุ้งนะครับ แล้วก็ลาบปลาหมึก อันนี้ผมอยากกินนะฮะ แล้วก็หอยมะระแบบนี้ครับ นี่น่ากินไหมครับ แล้วก็นี่ก็คือกุ้งลายเสือครับ ซาซิมินะ แล้วก็มีส้มตำขาดไม่ได้ <laughs> นี่ครับ เดี๋ยวเราไปชิมกันครับ อดไม่ไหวฮะ ขอจัดลาบปลาหมึกก่อนครับ ซึ่งมันดีมากๆครับ อร่อยแบบเซอร์ไพรส์อ่ะ เมนูนี้คุณต้องสั่งครับ มาเริ่มกันที่กุ้งลายเสือซาซิมินะครับ ตัวนี้ประมาณ ห้าร้อย บาทนะ ตัวเดียวนะ ใหญ่นะครับ นี่ครับ ขอจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อนเลยครับ นี่แบบนี้ครับ ฉ่ำๆครับ แล้วก็จัดไปครับ อืม อืม รสชาติของน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ก็ถือว่าแบบเข้มข้นจัดจ้านเลยนะครับ แต่ที่ผมกินดูเหมือนว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยมันจะเด่นเด่นมากกว่าตัวกุ้งนะครับ ถ้าเราจิ้มแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองจิ้มอีกแบบหนึ่งดีกว่าครับ แต่นี่ครับดูเนื้อกุ้งของเขาครับ ส่วนหัวเนี่ยเขา burn มาให้นะ นี่ฮะ เราเคี้ยวเนี่ยมันจะรู้สึกหนึบๆนะครับ นี่ครับ มันจะเค็มนิดๆสำหรับโชยุนะ แล้วก็แบบหวานตามมาครับ หวานตามมาเยอะมากครับ ผมว่านะ อันนี้นะ น่าจะกินกับโชยุวาซาบิน่าจะเหมาะกว่าครับ มันเข้ากันมากกว่าครับ ไปต่อไม่รอนะครับผมก็คือหอยมะระครับ ตัวนี้ครับจัดไปฮะ มันผมคิดว่ามันน่าจะเป็นกรอบๆเหมือนปลาหมึกนะ เดี๋ยวลองดูแล้วกัน เข้าไปแล้วครับ มันก็แบบกรอบๆนะ เดี๋ยวลองกินกับปลาหมึกเทียบกันดูด้วยว่าเหมือนกันไหม <laughs> แต่ผมว่าปลาหมึกลาบปลาหมึกนี่อร่อยจริงครับ จัดไปสองคำเลยครับ นี่ฮะ เอาครับ ขอหอยมะระอีกทีนึง มันยังไม่ มันยังไม่ชัดครับ นี่ฮะ ขออีกทีนึงฮะ นี่ครับ ดูครับ โชยุครับ เนื้อเนื้อเน้นๆครับ ดูเนื้อครับ เด้งๆอย่างนี้เนี่ยฮะ จัดไปครับ มันแบบกรุบๆนะ เอา เอาอีกทีนึงแล้วกันครับ จัดไปฮะ ผมว่ากินกับข้าวกับซีฟู้ดน่าจะเข้ากว่าครับ และนี่ครับ ปลาหมึกซาซิมิเราก็มาพอดีฮะ ดูฮะ ดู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  เอาซีฟู้ดก่อนเลยครับ ปลาหมึกมันต้องซีฟู้ดฮะ จุ่มน้ำจิ้ม จิ้มน้ำจุ่มแบบนี้จำๆครับ ไปเลยฮะ ดูเหมือนว่าซาซิมิเนี่ย ถ้าจิ้มกับซีฟู้ดเนี่ยมันก็อร่อยนะ มันอร่อยของมันอยู่แล้วแหละ แต่ว่ามันจะเหมือนกลบตัว วัตถุดิบไปนะครับ เดี๋ยวเรามาลองจิ้มแบบ โชยุเหมือนอีก เหมือน เหมือนอันอื่นมาดู ลองดู ลองดู เห็นอย่างนี้เยอะนะครับ ผมกินไม่หมดนะครับ ถ้า ผมว่าเยอะนะ ลอง ใครจะสั่งก็ลองดูดีๆนะครับ มันกรอบนะอันเนี้ย อืม จิ้มแล้วจัดไปมันจะเป็นแบบกรุบกรุบกรุบเคี้ยวเยอะนะครับ เห็นอย่างเงี้ยหมึกกระดะหมึกกระดองเหรอ เออ เคี้ยวเยอะนะครับ แล้วก็พอจิ้มโชยุแล้วมันหวานเลยฮะ หวานออกมาเลยนะครับ มันเหมาะกับที่จะกินแบบโชยุวาซาบินะครับ เดี๋ยวเราลองอีกคำดีกว่า นี่ครับ จิ้มไปครับ เคี้ยวมันจะได้เคี้ยวแบบกรุบกรุบกรุบนะ ตอนแรกมันจะเค็มๆก่อนครับ แล้วก็กรุบกรุบกรุบสักพักหนึ่งครับ แล้วความหวานมันตามมาครับ มันจะออกมาทีหลังครับ นี่ฮะ อื้อหือ ยกนิ้วให้เลยครับ ตบท้ายด้วยวาซาบิขึ้นจมูก <laughs> โอ้ จี๊ดฮะ โดยรวมนี่อร่อยเลยครับ คุ้มฮะ อร่อยฮะ ต่อไปเดี๋ยวผมจะมาลองซาซิมิปลาไทยกันบ้างครับ ก็เขาบอกว่ามีแบบสามอย่างนะ แต่ว่าเนื้อมันก็ประมาณนี้นะครับ เท่าที่ดูก็คือน่ากินมากๆครับ ผมขอจิ้มกับซีฟู้ดนะครับสำหรับปลานี้นะ เพราะว่ามันน่ะมัน มันน่าจะมีรสชาติเหมาะกว่า ลองอีกสักคำครับ อืม ผมว่านะ ผมว่าสำหรับซาซิมิปลาไทยเนี่ย น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่เข้าเข้าเลย เด็ดเลยครับ แจ๋วมากครับ เท่าที่กินครับ โอ้โห ก็ถือว่าอร่อยมากๆเลยนะครับ แล้วก็ราคาที่เราจ่ายไปวันนี้น่าจะประมาณ สองพันหกร้อย นะครับ ทั้งหมดที่เราสั่งนะ มีข้าว มีเครื่องดื่มด้วยนะ ประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่อยากมาลองก็มาได้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ช่องจัด travel ของเราด้วยครับ เราจะไปหาร้านดีๆมากินกันครับ สวัสดีครับ